สัปดาห์นี้รายการส่องโลกขอนำรายงานพิเศษล่าสุดจากสถาบันเอิร์ธไอแลนด์เกี่ยวกับเต่าทะเล สัตว์ร่วมโลกที่วันนี้ต้องฝากอนาคตและชะตากรรมอยู่กับจริยธรรมแห่งจิตสำนึกของมนุษยชาติ เต่าทะเลสัตว์เลื้อยคลานที่ครั้งหนึ่งเคยอาศัยอยู่บนบกแต่กลับลงไปใช้ชีวิตอยู่ในท้องทะเลมหาสมุทร ก่อนที่ไดโนเสาร์บางชนิดจะทำเช่นนั้นเสียอีก และก่อนที่มนุษยชาติจะถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้เมื่อกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีก่อน มันวิวัฒนาการจนมาเป็นสัตว์น้ำที่ว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วและสง่างาม อีกทั้งดำน้ำได้ลึกพอๆกับปลาวาฬ และในแต่ละปียังสามารถอพยพจากถิ่นกำเนิดสู่บริเวณแหล่งหากินได้ไกลเป็นระยะทางนับพันๆไมล์ ถึงแม้เราจะรู้ว่าเกือบชั่วชีวิตทั้งหมดของมันอาศัยอยู่ในท้องทะเล แต่ทว่าวงจรชีวิตที่แท้จริงของมัน ยังคงเป็นเรื่องเร้นลับ เต่าทะเลอาจมีชีวิตยืนยาวกว่าร้อยปี และนั่นทำให้ถือว่ามันเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่มีอายุยืนที่สุดในโลก ปัจจุบันบนโลกของเรามีเผ่าพันธุ์เต่าทะเลคงเหลือเพียงเจ็ดชนิด ทั้งหมดจะวางไข่เฉพาะในภูมิภาคเขตร้อนและกึ่งร้อนเท่านั้น ซึ่งมีเพียงเต่าทะเลตัวเมียเท่านั้นที่เคยขึ้นสู่ชายฝั่ง เพราะมันจำเป็นต้องขึ้นมาเพื่อวางไข่ การที่พวกมันแม้จะหากินในทะเลเปิดห่างจากถิ่นกำเนิดนับพันไมล์ แต่ในทุกปีก็จะกลับคืนมายังชายหาดอันเป็นถิ่นกำเนิดเดิมเพื่อวางไข่ได้อย่างไรนั้น ยังคงเป็นความเร้นลับอันน่าทึ่งสำหรับนักวิทยาศาสตร์ เช่นเต่าทะเลหลังดำแห่งแปซิฟิกของชายฝั่งเม็กซิโก มันเดินทางผ่านน่านน้ำของชาติต่างๆอย่างน้อยก็หกประเทศ เต่ามะเฟืองยักษ์อาจวางไข่ในนิคารากัวราวเดือนตุลาคม จากนั้นก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือเพื่อหาแมงกระพรุนกินเป็นอาหารจนถึงนอกชายฝั่ง阿拉สกา หรือเต่าทะเลพันธุ์โอลิฟไรลี่ที่ถูกติดเครื่องหมายในประเทศซูรินัมอเมริกาใต้ มันเดินทางย้อนขึ้นไปตามกระแสน้ำเชี่ยวและถูกจับได้ใน ยี่สิบสาม วันต่อมาซึ่งห่างจากที่เดิมถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร อีกสักครู่เราจะมาดูถึงสถานภาพแห่งชะตากรรมของมันในปัจจุบัน เมื่อแม่เต่ามาถึงชายหาดมันจะค่อยๆคลานฝ่าคลื่นขึ้นมาเพื่อเลือกหาที่ที่เหมาะสมสำหรับวางไข่ แม่เต่าจะขุดทรายเป็นหลุมรูปกรวยเพื่อเป็นรังและวางไข่ราวหนึ่งร้อยฟองหรือมากกว่านั้น วงจรการสืบพันธุ์เช่นนี้ในเต่าทะเลบางชนิด อาจไม่เริ่มต้นขึ้นจนกว่าเต่าตัวเมียจะมีอายุได้ราวห้าสิบปี ซึ่งเพื่อจะถือได้ว่าเป็นวัยเจริญพันธุ์ จากนั้นแม่เต่าจะกลบรังอย่างระมัดระวังก่อนกลับสู่ท้องทะเล เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจการสืบสานเผ่าพันธุ์ในปีนั้นของเธอ และมันเป็นวงจรที่มีอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายมานานนับพันปี สี่ถึงหก สัปดาห์ต่อมาลูกเต่าจะฟักตัวออกจากไข่และขุดทรายโผล่ขึ้นมาจากรัง มันจะพากันบ่ายหน้าสู่ห้วงน้ำแห่งท้องทะเลด้วยสัญชาตญาณ ความสามารถในเรื่องล่วงรู้ว่าทิศทางใดคือทิศทางที่จะพามันไปสู่ห้วงน้ำได้นั้น นับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ แต่ลูกเต่าจำนวนไม่น้อยก็มักไปไม่ถึงเกลียวคลื่น เพราะมีสัตว์ผู้ล่าตามธรรมชาติรอคอยมันอยู่ที่ริมหาด เช่นเดียวกันกับหาดอันเป็นรังของมัน อาจต้องเผชิญกับการรุกรานบุกรุกจากมนุษย์ จึงมีลูกเต่าเพียงไม่มากนักที่เติบโตไปถึงขนาดโตเต็มวัย บางทีตลอดขวบศตวรรษที่ผ่านไป แม่เต่าอาจต้องเผชิญกับการอยู่รอดและอาจกลับมาสู่หาดแห่งเดิมเพื่อวางไข่ได้ และทำไมแม่เต่าจึงจำหาดแห่งนั้นได้ มันจะเป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครรู้เช่นกัน แต่จะอย่างไรก็ตาม นี่คือวงวัฏฏะของชีวิตซึ่งสืบสานให้เผ่าพันธุ์เต่าทะเลยั่งยืนมานานนับล้านปี และแม้ในขณะที่นักโบราณคดี จะพบสมมติฐานบางข้อว่า มนุษย์ในอดีตเคยกินเต่าทะเลเป็นอาหารมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล แต่กระนั้นจำนวนเต่าทะเลก็ไม่เคยลดลงอย่างมากมายอย่างเช่นในเวลาปัจจุบัน สาธารณชนเพิ่งตื่นตระหนกต่อการล่าเต่าทะเลเพื่อประโยชน์ทางการค้าเมื่อเร็วๆนี้นี่เอง ข่าวสารดังกล่าวได้ถูกเปิดเผยครั้งแรกทางสื่อมวลชน
While the fight of dolphin and tuna nets grabbed the headlines, the largest overhead killing of an endangered species in the world was happening out here out west.
กระทั่งหลายฝ่ายได้ ตระหนักถึงผลจาก การล่าอย่างไม่มีขอบเขต มีการ ถกถึงข้อกฎหมายและ ปัญหาเกี่ยวกับสัตว์ที่ตกอยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์
We're talking about sea turtles. They've been disappearing in huge numbers from both the Pacific and Gulf of Mexico, but now on both coasts, a fight to save them is in full swing.
ซึ่งรวมทั้ง เต่าทะเลด้วย เพราะมันเริ่มมี จำนวนลดน้อยลงอย่างน่า ตกใจในอ่าว เม็กซิโก แต่กระทั่งทุกวัน นี้
The question is, has help come too late?
การ ล่าก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องคำถามจึงเกิดขึ้นว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องทำอะไรสักอย่าง บริเวณชายฝั่งเม็กซิโกในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เคยเต็มไปด้วยเต่าทะเลที่ขึ้นมาวางไข่ถึงปีละกว่า สี่หมื่น ตัว แต่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เต่าทะเลพันธุ์โอลิฟไรลี่ราว หนึ่งหมื่น ตัวได้ถูกฆ่าด้วยโรงงานฆ่าเต่า โดยความเป็นจริง เรายังรู้จักวงจรชีวิตของมันไม่กระจ่าง แต่ความเชื่อถือผิดๆทำให้เกิดความต้องการขึ้นในตลาด เพราะมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษสงอะไรเลย ยิ่งทำให้การล่ามันนั้นเป็นเรื่องง่าย สัตว์ที่มีอายุยืนกว่าร้อยปีจึงต้องตกอยู่ในสถานะที่กำลังจะสูญพันธุ์ไปจากโลก และนั่นทำให้เราจำเป็นต้องยื่นมือเข้ามาอนุรักษ์มันไว้ ถิ่นอาศัยดั้งเดิมยังบริเวณชายฝั่งทะเลเท็กซัสอันเป็นแหล่งที่เคยมีเต่าทะเลพันธุ์โอลิฟไรลี่อาศัยอย่างชุกชุม แต่วันนี้ต้องผจญกับเรือต่างๆที่มีอยู่อย่างหนาแน่นทั่วอ่าวเม็กซิโก จุดเริ่มต้นอนุรักษ์อย่างจริงจังมุ่งประเด็นไปที่การปกป้องให้เต่าทะเลรอดพ้นจากอันตราย
From the Congressional Academy of Sciences shows that forty-four thousand turtles were killed every year in the U S
ที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุผล ง่ายๆทั้งโดยตั้งใจห รือไม่ได้ตั้งใจ และจากสิ่งแวดล้อม ใหม่
by shrimp boats.
ที่ส่งผลกระทบต่อมันซึ่งมีอยู่มากมายทั่วอ่าว ถึงแม้จะมีข้อกำหนดให้อวนลากปลาต้องมีช่องสำหรับให้เต่าทะเลหนีรอดออกมาได้ แต่ปัญหามลพิษและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในทะเลย่านนี้ กลับส่งผลกระทบโดยตรงกับมันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เช่นเหตุการณ์ไฟไหม้เรือครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้ว ได้ส่งผลกระทบต่อลูกเต่าทะเลจำนวนมากที่ถือกำเนิดขึ้นมา เพราะทำให้มันเกิดมาอ่อนแอกว่าปกติ จึงจำเป็นต้องอนุบาลลูกเต่าเหล่านั้นให้แข็งแรงก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ทะเล นอกจากนี้ได้มีการพยายามตรวจตราตามชายฝั่งที่เต่าจะขึ้นมาวางไข่เพื่อดูแลมันอย่างใกล้ชิด และมีการติดวิทยุส่งสัญญาณไว้บนหลังของมัน สำหรับการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง มันยังไม่เป็นการสายเกินไป ที่จะอนุรักษ์สัตว์ซึ่งมีวิวัฒนาการยาวนานถึงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีนี้ หากทุกฝ่ายเข้าใจและหันมาร่วมมือกัน เชื่อว่าพวกเราต่างก็มีความคาดหวังว่าณชายหาดแห่งนี้เมื่อถึงฤดูวางไข่ของเต่าทะเล เราคงจะได้มานั่งรอคอยดูพวกมันค่อยๆคลานกลับขึ้นมาจากท้องทะเลเพื่อมาวางไข่สืบสายพันธุ์ต่อไป เหมือนอย่างเช่นบรรพบุรุษของมันเคยกระทำมาเมื่อนับล้านปีก่อน และคงจะเป็นเช่นนี้ต่อไปปีแล้วปีเล่า จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเรา และนั่นก็หมายความว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อพวกมัน ในช่วงเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา เต่าทะเล หก ใน เจ็ด ชนิดที่เหลือในปัจจุบัน กำลังตกอยู่ในภาวะล่อแหลมต่อการสูญพันธุ์ ด้วยมูลเหตุจากการแสวงหาประโยชน์ทางการค้า ความพยายามร่วมมือกันระหว่างนานาชาติเพื่อปกป้องมันอย่างถาวร คือหนทางรอดทางเดียวของเผ่าพันธุ์เต่าทะเล ในสหรัฐอเมริกา แผนการรณรงค์ภายใต้การผลักดันของสถาบันเอิร์ธไอแลนด์ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อปลุกกระแสสำนึกต่อมวลชน และกดดันรัฐบาลเม็กซิโกให้ออกกฎหมายห้ามล่าเต่าทะเล โฆษณาเต็มหน้าตามสื่อหนังสือพิมพ์สำคัญสำคัญต่างๆทั่วโลกได้ถูกตีพิมพ์ขึ้น ในเม็กซิโกก็เช่นกัน และด้วยความช่วยเหลือของนักอนุรักษ์ธรรมชาติที่นั่น เรื่องราวข่าวสารและสารคดีต่างๆได้ถูกตีพิมพ์และออกอากาศเผยแพร่ไปทั่วทุกแห่ง
The sea turtle killing.
ผลจากการรณรงค์ทำให้คนอเมริกันกว่า
The public embarrassment this created resulted
เจ็ดหมื่นคน ส่งจดหมาย ไปรษณียบัตรและก็คำวิงวอนถึงประธานาธิบดีเม็กซิโก
in President Salinas stopping the slaughter of sea turtles in Mexico.
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปดพฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า
Despite this important first victory,
สิบ ประธานาธิบดีซาลินัสก็ผ่านกฎหมาย
Mexican environmentalists fear that without additional safeguards, it is only a matter of time before a future president
คุ้มครองและห้ามล่าเต่าทะเล ในเม็กซิโก ช่องว่างของกฎหมายการทุจริตและความต้องการของตลาดที่ยังคงมีอยู่เป็นสาเหตุสำคัญของวิกฤตการณ์
the ban. When clandestine operations
เช่นเดียวกับกฎหมายห้ามเก็บไข่เต่าทะเลซึ่งมีมาก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว จำนวนรังของไข่เต่าทะเลลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากตลาดยังมีความต้องการสูง ชาวเม็กซิกันบริโภคไข่เต่าทะเลปีละนับล้านฟอง จึงทำให้มีการลักลอบแม้ว่าการซื้อขายไข่เต่าทะเลจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายก็ตาม กฎหมายห้ามล่าเต่าทะเลฉบับใหม่จึงไม่อาจช่วยกำจัดสาเหตุที่แท้จริงได้เพราะมูลค่าเงินหลายล้านดอลลาร์จากญี่ปุ่น สำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องประดับจากเต่าทะเล มันจึงยังคงเป็นแรงจูงใจที่กระตุ้นให้คนยากจนในประเทศนี้ล่าเต่าทะเลกันอยู่อีกต่อไป แม้เม็กซิโกได้เริ่มก้าวแรกไปแล้วและถือเป็นก้าวที่สำคัญก็จริง
Ban is an important first step,
แต่สิ่งที่ทุกคนอยากเห็นก็คือ การเอาใจใส่ของรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน
but we need to see more action on Mexico's part.
เรา ต้องการเห็นกฎหมายนี้ถูก ใช้บังคับอย่างจริงจัง
We need to see vigorous enforcement
เพราะขณะนี้สถานการณ์อยู่ในขั้นวิกฤต
of the new law.
เราต้องการให้การลักลอบค้าไข่เต่าอยู่ในการควบคุมอย่างต่อเนื่อง
This is going to be critical. We need to see the uncontrolled egg poaching that continues
และที่สำคัญที่สุด เม็กซิโกควรจะเข้ามาร่วมในสนธิ สัญญาไซเตสอันเป็นสนธิสัญญาระดับนานาชาติเกี่ยวกับ
be brought under control.
การค้าสัตว์ป่า
Finally, and most important of all, Mexico must join the CITES Convention, the Convention on International Trade in Endangered Species.
หา ยากและใกล้สูญพันธุ์ ไซเตส เป็นสนธิสัญญาของภาคีระดับนานาชาติที่มีประเทศทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศร่วมลงนาม ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การค้าผลิตภัณฑ์จากสัตว์ป่าที่อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์เป็นสิ่งที่ถือว่าผิดกฎหมาย และจวบจนกระทั่งเดือนกันยายนคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เม็กซิโกก็ยังเป็นประเทศเดียวในซีกโลกตะวันตกที่ยังไม่ยอมร่วมลงนาม นับเป็นการรอคอยอันยาวนานสำหรับความหวังต่อการพิทักษ์เต่าทะเลและสัตว์อื่นๆอีกหลายสิบชนิดซึ่งกำลังอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์จากการลักลอบค้าผ่านเม็กซิโกสู่ตลาดเอเชีย
Sea turtles travel thousands of miles in the course of their annual migration
เต่าทะเล เดินทางนับพันๆไมล์ในฤดูอพยพย้ายถิ่นฐานของมัน
through the sovereign waters of many nations
แต่ละ ครั้งผ่านน่านน้ำของหลายชาติและเขตน่านน้ำสากล
internationally. And a law in a single country would not protect sea turtles.
แต่มีเพียง กฎหมายของประเทศบางประเทศ เท่านั้น ที่ไม่ พิทักษ์เต่าทะเล
We need international cooperation. We need international agreements to protect sea turtles. The Convention on International Trade in Endangered Species is probably the most important of these laws.
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่นำเข้าผลิตภัณฑ์จากเต่าทะเลมากที่สุดในโลกและตกอยู่ในข่ายที่ถูกจับตามอง เพราะในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นได้สั่งนำเข้าผลิตภัณฑ์เต่าทะเลมากกว่า สอง ล้านตัว หนังเต่าทะเลถูกนำมาตัดเป็นรองเท้าเข็มขัดและกระเป๋าธนบัตรอันเป็นเต่าทะเลพันธุ์โอลิฟราลี นับจำนวนแสนตัวซึ่งสั่งจากเม็กซิโกนั้น ได้ทำให้แม่เต่าที่ท้องแก่เต็มที่ต้องถูกฆ่าตายลงในระหว่างการเดินทางขึ้นมาเพื่อวางไข่ เพียงเพื่อชิ้นส่วนหนังผืนเล็กๆตรงส่วนปลายของขาที่คล้ายใบพายเท่านั้น ในเดือนเมษายนคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ เริ่มเกิดมีการเดินขบวนประท้วงขึ้นในเมืองใหญ่ๆ
In April of nineteen
ทั่วสหรัฐอเมริกา
protest rallies were held in major cities across the U S.
ที่ซานฟรานซิสโก กงสุล ญี่ปุ่น
In San Francisco, the Japanese consulate,
ซึ่งยืนมองดู ผู้เดินขบวนอยู่บนชั้นยี่สิบสามของตึกสูง
high up on the twenty-third floor,
ดูเหมือนจะไม่เข้าใจการเดินขบวนของผู้คนที่อยู่
seemed impervious to the rally far below.
ข้างล่างเลย แต่อย่างไรก็ตาม สถาบันเอิร์ธไอแลนด์ก็ได้ร่วมมือกับองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมอีก
Undaunted, Earth Island Institute and four other environmental groups
สี่แห่ง เตรียม การยื่นฟ้องดำเนินคดีต่อ รัฐบาลอเมริกัน
prepared to sue the U S government for
ในฐานที่เพิกเฉยกับการบีบบังคับให้ญี่ปุ่นกระทำตามสนธิสัญญาไซเตส
The loophole in the CITES treaty, which allows them to continue to trade
บท สำคัญของสนธิ สัญญาไซเตส ได้มีการห้ามค้าสัตว์ที่อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์สิบชนิด
ten species of endangered animals,
ซึ่งรวมถึงเต่าทะเล
including
พันธุ์โอลิฟไรลี่
the olive ridley sea turtle and the hawksbill sea turtle.
และเต่ากระ ด้วย และถึงแม้ว่าในเวลาต่อมา ญี่ปุ่นได้ประกาศว่าจะลดการสั่งนำเข้าผลิตภัณฑ์เต่าทะเลพันธุ์โอลิฟไรลี่ แต่กระนั้น ญี่ปุ่นก็ยังคงสั่งเข้าผลิตภัณฑ์เต่าทะเลหายากอย่างพันธุ์เต่ากระ โดยในปลายปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีแผนจะนำเข้ากระดองเต่ากระถึง สิบ ตัน ซึ่งคิดเป็นจำนวนเท่ากับเต่าถึงราว เก้าพัน ตัว สัตว์เลื้อยคลานแห่งโบราณกาลซึ่งมีชีวิตอยู่ตามแนวปะการังชายฝั่งทะเลพวกนี้ ครึ่งหนึ่งถูกฆ่าในทะเลคาริบเบียน และประเทศในน่านน้ำแถบนี้ก็มีรายงานว่า ปัจจุบันพบรังของไข่เต่าน้อยถึงกว่า หนึ่งร้อย รังในแต่ละปี แม้จะมีข้อเท็จจริงที่เห็นได้ชัดว่าเต่าทะเลกำลังถูกทำให้สูญพันธุ์ไป แต่คนญี่ปุ่นก็ยังรู้สึกเป็นเรื่องสมควรในการจะสั่งเข้ากระดองเต่าเพื่อทำกรอบแว่นตาที่ช้อนรองเท้ากลักไฟแช็กแหวนและของประดับสำหรับสตรีอื่นๆ มีคนญี่ปุ่นประมาณ สองพัน คนที่ทำงานฝีมือและจำหน่ายกระดองเต่า ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในภาษาญี่ปุ่นว่าเบโกะ สถาบันเอิร์ธไอแลนด์เริ่มต้นต่อต้านอย่างหนักโดยการรณรงค์ผ่านทางสื่อมวลชน ซึ่งรวมถึงการลงโฆษณาเต็มหน้าตามหนังสือพิมพ์ด้วย ขณะเดียวกัน คณะผู้บริหารของประธานาธิบดีบุชก็ได้ประกาศคล้ายกันว่า มาตรการกีดกันทางการค้าอาจถูกนำมาใช้เพื่อต่อต้าน หากญี่ปุ่นยังคงนำเข้าผลิตภัณฑ์สัตว์ป่าเพื่อทำเป็นสินค้าและส่งออกมายังสหรัฐ และถึงในเวลาต่อมา ญี่ปุ่นได้ประกาศว่าจะค่อยๆถอนตัวออกจากการสั่งเข้ากระดองเต่ากระ แต่อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้ว ญี่ปุ่นยังคงมีแผนที่จะนำเข้าผลิตภัณฑ์จากเต่าทะเลอีกถึง เจ็ดพัน ตัวอย่างต่อเนื่อง การอนุรักษ์เต่าทะเลในระยะยาวต้องคำนึงถึงผลกระทบและหาทางเลือกสำหรับชุมชนท้องถิ่น ซึ่งได้รับผลกระทบจากการห้ามล่าด้วย ปัจจุบันเรามีโครงการที่คอสตาริกาและนิคารากัว โดยให้คนในท้องถิ่นทำหน้าที่อนุรักษ์พิทักษ์เต่าทะเล ซึ่งในขณะเดียวกันก็ได้ผลประโยชน์บางส่วนจากการเก็บไข่เต่าด้วย คนท้องถิ่นได้เรียนรู้ว่าการอนุรักษ์เต่าทะเลคือหนทางดีที่สุดสำหรับลูกหลานของพวกเขา เพราะวิธีการนี้ทำให้เชื่อมั่นได้ว่ายังคงจะมีเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ ไม่ว่าเป็นปีถัดไปหรือในอีกร้อยปีข้างหน้า โครงการอนุรักษ์เต่าทะเล ยังได้ร่วมกับกลุ่มต่างๆในเม็กซิโกด้วยเพื่อศึกษาถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ ที่การมาชมเต่าทะเลขณะมันยังมีชีวิตอยู่กลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจกว่าการมองดูซากของมัน สถานที่ซึ่งเคยเป็นโรงฆ่าเต่าทะเลโดยเฉพาะพันธุ์โอลิฟไรลีทุกวันนี้ได้ถูกปล่อยทิ้งร้างไป และเริ่มมีการเจรจาที่จะเปลี่ยนโรงฆ่าเต่าทะเลดังกล่าวให้เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติต่อไป การขึ้นมาวางไข่ของเต่าทะเลในแต่ละปีถือว่าเป็นมรดกล้ำค่าของโลกและสามารถเป็นสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นผลดีทั้งแก่เต่าทะเลและเศรษฐกิจของท้องถิ่น การนำนักท่องเที่ยวไปดูเต่าทะเลในถิ่นอาศัยธรรมชาติของมัน การนั่งเรือออกไปเที่ยว รวมถึงที่พักอาศัยสำหรับนักท่องเที่ยว สิ่งเหล่านี้จะสร้างฤดูท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่ เป็นการสร้างงานและรายได้ใหม่สำหรับชุมชนท้องถิ่น และเม็กซิโกอาจเป็นตัวอย่างสำหรับประเทศอื่นๆที่เต่าทะเลกำลังสูญพันธุ์ไปในน่านน้ำของตน เป็นเวลานับพันๆปีมาแล้วที่วัฒนธรรมของชนชาติต่างๆเชื่อว่าเต่าทะเลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำนานโบราณแม้จะห่างกันคนละทวีป แต่ต่างก็มักจะกล่าวถึงเต่าทะเลว่าเป็นสิ่งมีชีวิตซึ่งเชื่อมโยงใกล้ชิดกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งหมด รวมทั้งกล่าวถึงกำเนิดของโลกด้วย ชาวจีนเชื่อว่ากระดองเต่าคือเครื่องบ่งชี้ตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้า และบุคลิกของมันก็ทำให้หวนคิดถึงเสียงกระซิบของความดีงามความจริงใจ การใคร่ครวญ ในตำนานของเผ่ามายัน เต่าก็เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความหวังและแสงสว่าง มันยากที่จะเข้าใจและยอมรับความจริงที่ว่า วิวัฒนาการของเต่าทะเลอันเนิ่นนานมากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปี กำลังจะเดินทางมาใกล้จุดจบของมัน เพียงเพราะต้องกลายเป็นเครื่องประดับหรูหราให้กับแฟชั่นที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปของมนุษย์ ซึ่งไม่ได้คำนึงถึงความเป็นมาของเต่าทะเล สัตว์โลกขี้อายที่อาจสูญสิ้นหมดไปอย่างเงียบๆและตลอดไป เว้นเสียแต่ว่าจะมีความพยายามระดับโลกเกิดขึ้นมาเพื่อช่วยพิทักษ์รักษามัน ครับ และแม้รายงานล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตแห่งชะตากรรมของเต่าทะเลบทนี้ อาจเกิดขึ้นห่างไกลจากเรา แต่ก็ใช่ว่าเต่าทะเลในท้องทะเลไทย จะอยู่นอกเหนือวิกฤตการณ์ดังกล่าว รายการส่องโลก จึงขอเป็นสื่อกลางเพื่อให้เกิดความพยายามในการช่วยพิทักษ์รักษาเต่าทะเล สัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความหวังและแสงสว่าง ที่เกิดมาประดับโลกถึงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี ให้คงอยู่ต่อไป